สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะตามหาคุกกี้รสอัลมอนด์นะ จากเพชรที่มีทั้งหมดนี่แหละ เราไม่รู้ว่ามันจะได้มันมาหรือเปล่าอ่ะ หรือว่ามันจะออกมาตัวเดียวเหมือนตอนที่เราสุ่มหาคุกกี้รสลาเต้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ rate ของตู้นี้ก่อนนะคะ ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ rate ของตู้นี้คุกกี้รสอัลมอนด์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนคุกกี้ epic ตัวอื่นน่ะ มันก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก เนาะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มคุกกี้รสอัลมอนด์เนี่ย เดี๋ยวขอสุ่มคุกกี้ระดับสูงกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่า มา เอ้ย โอ้โห เปิดมานี่คือประมาณว่ารู้เรื่องเลยอ่ะ อุ้ย นี่คือครั้งแรกนี่คือแบบว่าจะเป็นการทำนายดวงนะว่าแบบว่ามันจะออกมาไหมอ่ะ ถึงมันจะเป็นแค่ตั๋วก็ตามทีเถอะ ถือว่าตั๋วเก็บอ่ะ แต่คือดูดิ ตัวเดียวอ่ะ แต่คือตัวเดียวก็ไม่รู้ว่าด้วยว่าแบบว่า น่าจะเป็นแรแล้วอ่ะ epic ไม่น่าจะออกอ่ะ แน่นอนอ่ะ อืม อืม ได้พิเศษวิญญาณ จะได้ตัวอะไรนะ ตัวอะไร ตัวอะไร อืม อะโวคาโด นี่เราได้บ่อยนะ อะโวคาโด นะ อีกครั้ง ปะ โอ้โห รู้เรื่องเลยอ่ะ โอ้โห นี่ นี่ตั๋วที่เก็บมานี่มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ย อยากได้มันก็ไม่ออกมาสักหน่อยเนาะ อะไรแบบวิญญาณมาก็ได้ อ่า ได้ epic เป็นน้องเห็ดพิษ อ่า นัก นักแปรธาตุ นักแปรธาตุ เมื่อกี้น้องฟ้าเราก็ได้เต็มแม็กแล้วด้วย เก็บ นี่ก็เต็มแล้ว อืม ได้มาอีก โอ้ย มาดแลน มาดแลน มาดแลนมาแต่วิญญาณ แต่ตัวไม่มาเลย ตัวอะไร ได้เป็นตัวอะไร อ๋อ ตกใจ ตกใจ นึกว่าแบบเป็นอะโวคาโดอีกแบบ โอ้ ถ้าอะโวคาโดมาอีกนี่คือว่าช็อกเหมือนกันนะ มา ที่ตั๋วของคุกกี้รสอัลมอนด์กันเลยดีกว่า อันเนี้ยของจริง มา เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จากตัวนี้ก่อนเนาะ มา มา โอ้โห คุกกี้รส
Nope.
<laughs> <laughs> ไม่ ไม่มีแบบว่า ชุงชิงชุงชิงบ้างเลยอ่ะ จริงเหรอเนี่ย รอบที่แล้วมันยังมีแบบว่าตอนหาลาเต้อะ มันยังมีแบบ ออกมาบ่อยๆ ไม่ก็ออกมาสามตัวให้แบบชื่นใจหน่อยนี่ อันนี้คือตัวเดียวอ่ะ ตัวอะไร อ่า วิญญาณอัลมอนด์ โอเค มา ได้วิญญาณมา ตัวก็ต้องมาแหละ คิดว่าตัวต้องมาแหละ ไม่น่าพลาดอะ ได้ตัวอะไร โอ้ย น้องแพนเค้ก น้องแพนเค้ก น้องแพนเค้กที่แบบว่าตัวเหมือนกระรอก อ่ะ อีกครั้งค่ะ อย่างรวดเร็ว อืม ออกมาสองตัว แต่ว่าไม่ใช่ epic แน่เลย อ๋อ <laughs> เฮ้ย นี่ เราสุ่มอ่ะ นี่ก็ครั้งที่สี่แล้วเนาะ มันยังไม่มีวี่แววเลยอะว่าแบบ ชุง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 อะ อ่า บิดรูท บิดรูท อ่า โคเวอร์มาอีกแล้ว อามอน หนา อ่า ได้เศษมาเสีย อ่า เข้าไร เข้าไร แบบปิ้วปิ้ว อ่า น้องหัวหอมนะคะ อ่า ได้แต่วิญญาณ แต่ตัวไม่มาเลย ได้อะไร เงา บอกว่า แบบว่าช่วงอึดใจเมื่อกี้คือแบบคิดตลอดว่าแบบ อะโวคาโดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> กลัว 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 ได้บ่อยเกิน ได้ตัวอะไรอ่ะ ตัวนี้ อ่า น้องเชอรี่ เชอรี่ คุกกี้เชอรี่ นะ อันนี้ใช้เพชรแล้วนะ มา เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่ม เอ้ย ออกสามตัวแต่ไม่มี epic แน่เลย อืม อืม เห็นไหมอ่ะ อืม หายหาย คือแบบว่าอยากจะร้องกรี๊ด อ่ะ อ่า สปาร์กิ้ง อ่า ได้ ได้เศษวิญญาณของสองตัวนะ แต่ตัวยังไม่มานะ อ่า อัลมอนด์ เราได้เศษวิญญาณอัลมอนด์ก็คือ สิบเอ็ด อันแหละ อีกเก้าอันเราจะได้หนึ่งตัว ได้ไหม อ่า นึกว่าจะแบบว่า นอกเรทนิดนึงอะไรเงี้ย นี่ต้องมาสิ อันนี้คือเราสุ่มหาตู้อัลมอนด์นะ เนาะ อัลมอนด์ อ่า อุ้ย อุ้ย เอสเปรสโซ่ออก แต่ว่า เอสเปรสโซ่เราก็ <laughs> สี่ดาวแล้วเนาะ น่าจะแบบว่าอัลมอนด์ออกมาอีกสักครั้งเนาะ อะไรเงี้ย อ่ะ ครั้งที่สองแบบลุ้นๆค่ะ มา มาไหม อืม โอ้ยอ่ะแต่คือ มันมันจะได้ไหมอ่ะคือแบบว่าตอนนี้คือแบบว่า แอบแอบกลัวใจเหมือนกันนะว่าแบบว่า มันจะไม่ออกหรือเปล่าอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อะไรอะคุกกี้อัศวิน อัศวินเราก็ได้เต็มแล้วอะนะผู้กล้าผู้กล้า นะสตรอเบอรี่นะคะ ยังวินได้วิญญาณอยู่ยังได้วิญญาณอยู่ คุกกี้นินจา อ่าอันนี้ก็ยังเต็มแหละ นี่เศษวิญญาณอัลมอนด์ไม่ออกเลยเหรอ จะไม่มาเลยเหรอคะ นี่ตู้คุณนะคะ คุกกี้อัศวินอีกอะเมื่อกี้ก็ได้เนาะคุกกี้อัศวิน โอ้ไม่มีเลยอันนี้คือแบบว่าไม่มีวิญญาณ มา ครั้งที่สาม ด้วยเพชร ไอ้ epic ออกมาแน่นอน แน่นอนน่ะแน่นอนของจริง พูดเลยว่าของจริง จุงจริงจุงจริงโอ้ยชอบเสียงตอนแบบว่าเมื่อกี้มากเลยอะ แน่นอนโอ้ยต้องแบบว่า ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดแต่ว่าลุ้นอะโวคาโด วิญญาณอะโวคาโดมา อันนี้อะไร <laughs> เอาคุกกี้จะยิงเยอะ <laughs> เราก็ลุ้นลุ้นลุ้นแบบว่าใจเต้นตึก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 แล้วแหละตอนเนี้ย คุกกี้พ่อมดนะคะ นักกล้ามนักกล้ามแบบฮึบฮึบเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ น้องแครอท ยังยังมันยังแบบไม่วูบวาบวูบวาบประตูยังไม่วูบวาบนะ ถ้าประตูวูบวาบเมื่อไหร่นี่เลยนี่แอลมอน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 แน่นอนแอลมอนแน่นอน ไม่ แอลมอนน่ะ นี่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก มันออกมาก่อน หนึ่งจุดสี่สี่ อีกเหรอ พูดเป็นเล่นน่ะ <laughs> มาอีกครั้งค่ะ อ่า
Nope.
อือ อือ จริงเหรอมันคือความจริงปะเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อตอนนี้คือเหมือนว่ากำลังพยายามโกหกตัวเองอยู่ว่า ใช่ไม่ใช่ <laughs> ใช่ไหม อ่าคุกกี้โคเวอร์นะคะ อืมน้องแพนเค้กน้องแพนเค้ก วิญญาณ แต่ว่า วิญญาณ อัลมอนด์ก็ยังไม่ออกมาเลยเนาะกี่ครั้งนะสองครั้งหรือเปล่าเมื่อกี้ ครั้งที่เมื่อกี้ก็ไม่ได้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ นี่เอาจริงดิ อุ้ย ทำไมครั้งนี้มันดูแบบว่า ดูเกลือจังเลยอ่ะ คุกกี้หมากฝรั่ง ไม่มีเลยอ่ะ วิญญาณก็ไม่มี นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของเราแล้วนะ ไม่มีจริงหรอ ใช่หรอ ออกมาหน่อยนะ ออกมาหน่อยนะ โอ้ยครั้งสุดท้ายแล้วว่า สาธุ มาหนึ่งสองสามเอาใจช่วยนะคะ โอ้ยได้มาแค่ตัวเองอ่ะเหลืออีกสี่ใบ อืม งั้น อันที่เหลือคือเจ็ดอันเนี้ยจะสุ่มให้หมดเลยให้มันรู้ไปว่า หมดตัวแล้วเนี่ย มา เพชรก็หมด เหลือตั๋วสุ่มนี่แหละ คือทางออก มาไหมอ่ามาอันแรกก็คือบอกมันว่า แอะแอะแอะอะไรอะวะป้าคะ ไม่แอะอะไรทั้งนั้นอะวิญญาณ นะ มาอุ้ย skip ไปเลย skip ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิญญาณปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย ไม่เท่มากเลย โอ้ยอะเฮ้ย เมื่อเมื่อกี้เห็นมันออกมาตัวเดียวไม่คิดว่ามันจะออกมา เฮ้ยตกใจเหมือนกันนะ โอ้ยเท่เท่ที่สุดน่ารักที่สุด อุ้ยตั๋วตั๋วอุ้ยตั๋วที่เรา เก็บมาก็โอเคนะอันอีกห้าครั้งเราจัดมาเลยนะคะเผื่อมันได้อีกตัวหนึ่งเนาะ มา ไอ้ skip skip อุ้ยแต่เมื่อกี้ตกใจจริงๆอ่ะ อุ้ย อุ้ยตีขาตัวเองเจ็บมากเลยเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นจัด เอาไป skip skip ไปเลย รอลุ้น <laughs> เมื่อกี้แบบว่าบ่นๆเยอะๆนะแต่ว่าตอนนี้อารมณ์ดีเจ็บขาก็ก็ยังรู้สึกแบบยิ้มได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะได้แบบว่าวิญญาณอีกสักสี่อันเนาะเมื่อกี้เนาะ <laughs> แบบว่าเริ่มได้แล้วก็เริ่มโลภแล้ว <laughs> อยากได้แล้วอยากได้อีกเนาะแล้วก็ว่า เฮ้ยไม่ได้เป็นไรเป็นไร โอ้ยตอนแรกคือว่ากลัวว่ามันจะไม่มาแต่ว่ามันก็มาเขาก็มาให้เราอ่ะ สุดยอด เก่งที่สุดเลย number one เลยนะ <laughs> อ่า นี่เราได้เต็มแล้วนะคะ มา เราก็ได้มาแล้วนะ ขอไปดูให้เย็นโฉมให้แบบว่าสบายใจ พอได้ปุ๊บก็แพ็คเติมตังก็โผล่มาเลย <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ไหนไหนไหน โอ้โอ้เท่เท่เป็นแบบวันว่าคุกกี้หนุ่ม ผู้บอกวันว่าหนุ่มวัยกลางคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะเราได้มาแล้วเนาะคุกกี้รสอัลมอนด์เนาะ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวตัวมันเนาะว่าแบบมันจะเก่งขนาดไหนเนาะสำหรับคุกกี้ตัวนี้ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ